หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับไฟกิเลสไฟ
ทุกข์
หมดแล้วตรัสรู้ชอบ
ได้
โดยพระองค์เองพุทธังภะ วันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ผู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรม
ที่พระ
ผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนะมัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆนามามิ ข้าพระ
เจ้า
นอบน้อมพระสงฆ์ ยันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปปะกนมกรังกโร มะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มี
พระ
ภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้
ได้โดย พระ
องค์เองนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธานุสตินายังกโร มะเส ตังโขปะนัมภะ
คะวันตังเอวัง
กัลยาโน กิเตสัทโท อัมโภคโต ขอ กิเตสัพอันงาม ของพระผู้มี
พระ
ภาคเจ้านั้นได้แผ่ไปแล้วอย่างนี้ว่า เอ เตเปโส ภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบ
ได้โดยพระองค์เอง
วิสาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิสา จารณะ โสขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกเวโท เป็นผู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโร
ปุ
ลิสธรรมจารติ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ
ที่สมควรฝึกได้อย่างบ่มีภัยยิ่งกว่า
สัทธาเทวมนุสานา เป็นครูผู้สอน
ของ
เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้ผู้ ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวะ ติ เป็นผู้มีความเจริญ แห่งธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้นาทิเมสารนัง ยังพุทโธเมสารนังวารังสา ลานาอื่นของข้าพเจ้าบ่มี พระพุทธเจ้าเป็นสารณะอัน
ประเสริฐของข้าพเจ้า
เอ เตนะสัจจวะเสนะวันเตยังสัตโตสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัจจานี้ข้าพเจ้าต้องเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา พุทธังเม
วัน
ธัมมาเนนะยังปุญญาปัสโสตังเอทา ข้าพเจ้าผู้ อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ค้นคว้าบุญ ในบัดนี้สัพเพปิ
อัน
ทารายมเมมา
เห
โสตาสะเตสะสะ อันตรายทั้งปวงอย่า
ได้มีแก่
ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นขเยนวจาย วเจตัสสวะ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก
็
ดีด้วยใจก็ดีพุทเท กุกัมมังปะกะตังมายายังกรรมนาติเตียนอันใด
ที่
ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธ ปฏิคันหาโตอัจจายันตังขอพระพุทธ จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตะเรสังวาเรตงวะพุทเท เพื่อการสำรวมระวัง
ในพระพุทธเจ้า
ในการต่อไป หันธรรมยังธัมมานุสตินายังกโรมะเสสวางคาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันเทติโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติต้องเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้บ่
กาดการ
เอ ปัสเสโก เป็นสิ่งที่ กับผู้อื่นว่าท่านจงมาเบิ่งเถิดโอมปันนายโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตนพระจัตตังเวทิตัมโพ โยเอเต
เป็นสิ่งที่ผู้
หูก็หูได้สองพตนดังนี้นาติเมสา นังอัญญังธัมโมเมสารณะวารังสารณะอื่น ข้าพเจ้าบ่มีพระธรรมเป็นสารณะอัน เสริฐของข้าพเจ้าเอ
เตนะสัจ
จวายเสนวันทยังสัตตุสาสาเน ด้วยการกล่าวคำสัจจานี้ข้าพเจ้าต้องเจริญ
ใน
พระศาสนา ของพระศาสดา ธรรมังเมวันตามาเนนายังปนยังปัสโสตาเอตา ข้าพเจ้าผู้ไหวโยซึ่งพระธรรมได้
คน
คอยบนได้ใน บัดนี้สัพเพปิ
อัน
ตรายาเมมะเหโสตัสสะเตสะสะ อันตรายทั้งปวงอย่าได้มี
แก่ข้าพเจ้าด้วย
เดชแห่งบุญนั้นกายเยนวาจายวาเจตัสสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก
็
ดีด้วยใจก็ดีธัมเมกุกัมมังปะกตา มายายังกรรมนาติเตียน
อันใดที่ข้า
พระเจ้ากระทำแล้วในพระ
ธรรม
ธัมโมปฏิคันหันตุอาจายันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกา รันตเรสังวาเรตงวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวังใน
พระธรรมในการ
ต่อไป หันธรรมยังสังฆานุสตินายังกโร มะเส โสปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงสาวกของ
พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้
ปฏิบัติดีแล้วโอ โสปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติโกงแล้ว ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดป
ฏิบัติ
ผู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสา มิเจปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ส สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาติตังได้แก่บุคคลเหล่านี้
คือจัตตาลิปุริส
โยกานิอัตตปุริสปุคลาโค แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัว รุษได้แปดบุรุษเอสัมภะคะวะโต สาวกสังโฆ นั้นและสงฆ์สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
อาหุนโย เป็นทรงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนโย เป็นทรงควรแก่สักการะ ที่เขาจัดไว้ตอนนา ทาเกนายโย เป็นผู้ควรอามตาเกนาทาน
อันสาลิกะลานิโย เป็นผู้
บุคคลทั่วไปควรทำอัญสลี อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกบ่ มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้นาทิเมส
ระนังอัญญังภุโกเมสาลานัง รัง
สาลนะอื่นของข้าพเจ้าบ่มี พระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอ เตนะสัจจ
อาเชนะ
วันทยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัจจานี้ข้าพระเจ้า
จงเจริญในพระศา
สนาของพระศาสดาสังฆังเมวันตามัน
เน
นายังปนยังปะโสตังเอทาข้าพระเจ้าปวง อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้คนควาย ในบัดนี้สัพเพเป
อัน
ตลายเม
มา
เอโสตาสะเตสะสะ อันตรายทั้งปวงอย่าได้มี
แก่
ข้าพเจ้าด้วย
เดช
แห่งบุญนั้นกเยนวาจายาวเจตัสสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก
็ดีด้วยใจก็ดี
สังเก กุกัมมังปะกะตังมายายัง กรรมนาติเตียนอันใด
ที่
ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆ ปฏิคันหันโตอาจายันตังขอ พระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกิน นั้นกาลันตะเลสังวาริ ทวงวาสังเก เพื่อการสำรวม ระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากตาธรรมะกตเม มากุศลายสมิงสมะเยกัมมะวจลังกุศลังเจตังโอปนะโหติโสมนัสสะสหกตังญาณสัมปยุตังโรปารมนังวาสัตตารมนังวาคันธารมนังวาราสารมนังวาโพตาปารมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนาลภาตสมิงสมัญเย
ปัจโจโหติ
อวิเคโปโหติเยวะปนาตสมิงสมัญเยอัญเยปิอันเตปฏิจจสมุปปนาอารมปิโนธัมมาอิเม
ธัม
มากุศล ปัญจขันธารโรปะขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโท โมโรปะคันโทยะเกนเจโรปังอติตานาคตัมปัจจุปันนาอาสตังวามปาหิตังวะโอระลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปานิตังวายังตุเรวาสันติเกวาตเทกัสสะอภิสัญโยหิตวาอาภิสังคิปิตาวาอัญญาโวจาติโรปะคันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโค
วิปโยโค
สัมปโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังสัพปัญญาติโยขันตปัญญาติอายตนะปัญญาติทันตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญา
ติ
บุคลาปัญญาติกิตาวตามโปคลานะโปคลาปัญญาติสมายวิโมตโตอสมายวิโมตโต โกปะธัมโมอโกปะธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนา
ภโพอนุรัก
ขนาปะโพปุโทสโนโคตระโพพโยปรโตอปโยปรโตภาปะกัมมโนอปาปะกัมมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปะเลติโตอะระหะอะระหัตตญาปฏิปันโน ปุคโลโอภลาปฏิสาสิกันธรรมปรมัตเตนะเตอมันตายโยสาสิกันโทปรมัตโทตโต ปุคโลโอภลาปฏิสาสิกันธาปรมัตเตนะเตนะเอวะวัตเพอาสานาหิเนกะหังหันจิปุคโลโอภลาปฏิสาสิกัน
ทาปรมาเทนะ
เตนะวัตเรวัตเพโยสาสิกันโตปรมัตโตตโตโสปุคโลโอภลาปฏิสาสิกันตา
ปรมาเทนะ
ติเมสา เยเกจิโกสลาตามาสาเพเตโกสลามุลาเยวะปนะโกสลามุลาสาเพเต
ธัมมา
โกสลาเยเกจิโกสลาธัมมาสาเพเตโกสลามุเลนะเอกมุลาเยวะปนะโกสลามุเลนะเอกมุลา
สัพ
เพเตธัมมาโกสลาเหตุปัจจโยอรมณปัจจโยอาติปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสาหัสสตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโย นิสายปัจจโยอุปนิสัยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัสสะสตปัจจโยอเสวนปัจจโย
กัมมปัจจโย
วิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยจานปัจจโยมัคคปัจจโย
สัม
ปโยตปัจจโย
วิ
ปโยตปัจจโยอัตติปัจจโยนัตติปัจจโยวิคัตตปัจจโยอวิคัตตปัจจโย วันธรรมิพันเตเจติยาสัพพังสัพพทาทาน สุปฏิทิตังสาริลิกตาตุมหาโพธิ พุทธรูปังสการังสัทธาวัจจามนัสสาเจ ววันธรรมิน
เต
ตถาคเตจญาเนอาสาเนธาเนกัมมเนจะเปสัพพทาน อุกาสวันธรรมิปันเตสัพพังอปรันตากมตเมปันเตมยังกตังปน สัมมินาอนุโมติตาปะสัมมินากตังปน
ยัง
ไมหังทาตาพังสาธุ สาธุสาธุอนุโมทา มิ